สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเรียนนะคะ Arduino เพื่อการเรียนรู้นะคะ ในวันนี้นะคะนักศึกษาก็ได้ต่อวงจรนะคะ เกี่ยวกับการใช้อัลตราโซนิกวัดระยะทางนะคะ แต่ละกลุ่มก็จะได้รับกล่องอุปกรณ์นะคะ แล้วก็ทำการต่อวงจรนะคะ แล้วก็จะมีการเขียนโค้ดนะคะ เพื่ออัปโหลดลงไปในตัวบอร์ด Arduino ESP 826 นะคะ มีการเลือกพอร์ตเลือกบอร์ดนะคะ แล้วก็ทำการอัปโหลดโค้ดลงไปนะคะ หลังจากที่ต่อวงจรเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็อันนี้เป็นการวัดระยะทางนะคะของวัตถุ ที่อยู่ในระยะนะคะ น้อยกว่า 15 เซนติเมตรนะคะ ก็จะมีไฟสีแดงแจ้งเตือนนะคะ มีข้อความขึ้นที่จอ LCD นะคะ แล้วก็ถ้าอยู่เกิน 15 เซนก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินขึ้นนะคะ